หมอปั่น แม่ก็ชอบหมอปั่นนะ หมอปั่นชอบมิ้วไหม ถ้าชอบอ่ะ ก็ลุยเลยนะ แม่อนุญาต
อ๋อ แม่ แล้วหมออ่ะหมอปั่น
หมอปั่นบอกว่ามีธุระนะลูก ก็เลยอยู่กินข้าวกับเราไม่ได้
อะไร ก็ไหนว่าเขาบอกว่าวันนี้ว่างทั้งวันก็เลยมาส่งมิวที่คอนโดอ่ะ ไม่รู้ว่า มิวต้องถามให้รู้เรื่อง ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย ฮะ ธุระอะไร ก็ไหนว่าวันนี้นายว่างทั้งวันก็เลยมาส่งเราที่บ้านอ่ะ ไม่รู้ว่าวนรถกลับมาเลยมากินข้าวด้วยกันก่อน โอเค ตามนี้นะ
กูว่านะเว้ย อนาคตพี่หมอแม่งควงแฟนแน่นอน
ไม่ต้องเป็นห่วงมิวหรอก มิวโอเค
จริงแม่พี่มิวอ่ะไม่เป็นไรง่ายๆหรอก ถ้าเป็นนะตายตั้งนานแล้ว
อย่าโย เก๊กฮวย
พี่มิวอะตายยากอยู่แล้วหนังเหนียวตาย
เดี๋ยวเธอพวกมึง มึงก็อีกคน กลับบ้านไปอ่ะก็อย่าซนให้มันมากดูแลพ่อกับแม่ด้วยเข้าใจไหมเก๊กฮวย
เอาตังค์มาก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน
ตังหาอะไรล่ะมีแต่เบอร์41อ่ะมึงจะเอาไหมล่ะ
ไอ้เก๊กฮวย
เอ่อ พ่อแม่พี่น้ำชาสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ฉันจะขอเก็บไว้